สวัสดีครับธงชัยบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เอากุมารหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยมาให้ดูนะครับ นะอันนี้เป็นกุมารนะครับ กุมารเทพมงคลนะฮะ จัดสร้างนะครับ ที่สุสานทุ่งมนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ หมายเลข สามเจ็ดสาม นะครับ ใครมีแบบนี้นะฮะใครมีแบบนี้ ผมรับเช่านะครับ ผมรับเช่า นะฮะถ่ายรูปส่งมาได้เลยนะครับ ส่งมาทางไลน์ทางเฟซก็ได้นะครับ นะฮะถ้าใครมีแบบนี้ ผมรับเช่านะครับ นะฮะ ถ้ามีจำนวนเยอะไปเช่าถึงบ้านเลยนะครับ ไปเช่าถึงบ้านเลยนะฮะถ่ายรูปส่งมานะครับ นะฮะโทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หก นะครับ ใคร มีนะฮะอยากจะ เปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะอยากจะอยากจะขายนะครับ ทักมาหาผมได้เลย นะฮะหรือโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หก นะครับ นะฮะ สวัสดีครับ